เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ 2469 พระนี้นำออกมาสองเหรียญ ด้านหนึ่งเป็นด้านหน้า อีกด้านหนึ่งเป็นด้านหลัง ของพระทั้งสอง การถ่ายทำครั้งนี้จะได้โทรศัพท์มือถือที่มีคุณภาพค่อนข้างสูง และความสามารถถ่ายได้คมชัดในระดับหนึ่ง คราวนี้เรามาดูทางด้านเหรียญด้านหน้า เมื่อเราขยายภาพมาเป็นแนวตรง แสงที่ออกมาอาจจะสมบูรณ์ได้แต่บางส่วน จะเห็นความงดงามของคำว่า ทอง กระไหลทองหรือทองคำ ไม่ว่าสภาพจะเป็นเช่นไร มูลค่าของเหรียญก็ยังอยู่คงเดิม คราวนี้เรามาขยายมากขึ้นเนื่องจากว่าโทรศัพท์เครื่องนี้สามารถขยายได้ดีขึ้น ตำหนิที่หูคำว่าพ.ศ. 2469 คราบตำหนิจะคมชัดในสภาพเดิมๆเกือบ 100% คราวนี้หันมาดูลายกนกทางด้านที่หลังนูน ด้านหน้าท่านจะเห็นลายของริมที่เกิดขึ้นจากลายกนกทุกด้านอาจจะมองไม่เห็นในบางส่วนเนื่องจากแสงมาทางด้านเดียว ความงดงามนี้จะเป็นไปตามกาลเวลาด้วยการสร้างเกือบ100 ปี ความงดงามนี้จัดอยู่ในขั้นสูงสุด ก็ว่าได้ ด้วยพระที่สร้างมาเกือบ100 ปี บางจุดขององค์พระจะเกิดปฏิกิริยาเขาเรียกว่าสนิม ตำหนิต่างๆที่ปรากฏขึ้นที่ตัวองค์พระ ก็จะชัดแจ้ง คุณสามารถตรวจสอบได้กับพระที่ท่านมีอยู่ นี่คือสุดยอดแล้ว ตำแหน่งต่างๆจัดว่าอยู่ครบ ความงดงามของลายเส้นเนื้อพระพุทธคุณ จัดว่าเป็นสุดยอดในแผ่นดิน ความรู้และความเข้าใจของท่าน นั่นคือสิ่งที่สำคัญ พระนี้จัดเป็นเอกของแผ่นดินอย่างแน่นอน คราวนี้มาดูทางด้านหลัง รูกระบอกของหูจะเป็นเช่นนั้น ด้านปลายกระหนก ด้านปลายจะเป็นปลายสองแฉก ท่านจะเห็นเด่นชัดในพระที่ชัดแจ้ง คราบที่ปรากฏจะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะแวดล้อมที่ผ่านกาลเวลามา ลายบนกระหนกหรือสภาพที่ปรากฏเป็นไปตามวัตถุโบราณและกาลเวลาของพระร่วมร้อยปี ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏนั่นคือธรรมชาติแห่งกาลเวลา ตำหนิเหล่านี้บางจุดอาจจะแสดงชัดให้ท่านหรือไม่ชัด นั้นแล้วแต่ว่ามุมแสง เพราะมุมแสงที่ข้าพเจ้าใช้เพียงไฟหลอดเดียวเท่านั้น ในการแสดงครั้งนี้อาจจะเป็นการแสดงครั้งสุดท้ายของหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติขั้นสูงสุด ในการตรวจสอบของเหรียญทั้งสองนั้นที่ดีที่สุดคือใช้เครื่องดิจิตอลไมโครสโคปซึ่งสามารถขยายเนื้อออกมาและตรวจสอบได้ด้วยตัวเอง เมื่อคุณเข้ากล้องขยายในลักษณะนั้น สิ่งที่ปรากฏจะเด่นชัดและชัดแจ้งในตลอดทุกสภาพที่สมควรที่จะเป็นทางด้าน Physical of Meteorology และ Physical Phenomena ในระบบทางวิศวกรรมศาสตร์ สิ่งที่ปรากฏเหล่านั้นเป็นเรื่องพื้นฐานมากสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางด้านฟิสิกส์ ทางด้านเคมี ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ที่เปลี่ยนแปลงตามสภาพที่เราเห็นปรากฏ Physical Property และ Physical Phenomena สำหรับ วัสดุในระดับนี้ไม่ได้มีปัญหายุ่งยากใดๆ ยิ่งพุทธคุณที่สำหรับผู้ที่มีความสามารถในตรวจเช็คพุทธคุณได้แล้ว ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ในการนี้เป็นสิ่งที่หาได้ชมได้ยากที่สุด และผมคงแสดงให้เป็นครั้งสุดท้ายถ้าไม่มีความจำเป็น เพราะผมได้แสดงไว้หลายครั้งแล้ว ถามบอกว่าทำไมข้าพเจ้าถึงเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้ พระเหล่านี้ถูกเลือกมาที่ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าไปหยิบพระนั้นมา จากผู้ที่ถือของดั้งเดิมของพระ ซึ่งเคยเป็นนายทหารระดับพลโท และปลดเกษียณมาก่อนจอมพลถนอมและ คือก่อนประมาณก่อน 2510 และวัสดุหรือพระเครื่องทั้งหมดถูกเก็บรักษามาตลอดเวลา ตอนนี้ข้ามมาอีก2ชั่วอายุคน พระเหล่านี้ถูกเลือกมาว่าผู้ใดสมควรที่จะเป็นผู้หยิบ การตรวจสอบพระเหล่านี้ในขั้นแรก แค่มองด้วยสายตาในระยะไกลก็บ่งบอกได้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติแห่งกาลเวลา นี่คือสุดยอดพระเครื่อง การสัมผัสเหรียญเหล่านั้น พุทธานุภาพที่อยู่ที่เหรียญจะพุ่งวิ่งออกมาสู่กระแสได้ ผมเคยเจอหลายคนซึ่งเป็นระดับเกจิอาจารย์ผู้เรืองเวท และหลายบุคคลที่เล่นตามหา และปลดเกษียณไปด้วยอายุแห่งกาลเวลาเกินกว่า 80 ทั้งนั้น ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน และทราบอะไรมากมาย การแสดงครั้งนี้จะบ่งบอกอะไรมากมาย เหมาะสำหรับผู้ที่เข้าใจเหตุผล และต้องการพระเหล่านี้เท่านั้น พระนี้ถูกเลือกไว้ เมื่อถึงเวลาก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ขอให้ท่านโชคดี ถ้าท่านต้องการ และมีวาสนา